สวัสดีค่ะแฟนเพจแม่นมากสูตรเลขเด็ด ไปกันต่อเลยนะคะกับสูตรเด็ดๆดีๆนะคะที่เรานำมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ลองพิจารณาดูนะคะ วันนี้นะคะแอดจะนำ ท่านผู้ชมไปดูคลิป สูตรเด่นเงินล้านนะคะเด่นบนเงินล้านนะคะ เราเขียนไว้เลยค่ะ สูตรนะคะ เด่นบนค่ะ เงินล้านนะคะ เป็นของงวดวันที่16นะคะ ในงวดหน้านะคะ ที่จะออกนะคะใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ ตามกันต่อนะคะ วิธีของแอดคือการนำเอาเลข6ตัวนะคะรางวัลที่1ค่ะ เลขที่เพิ่งออกไปนะของงวดวันที่1ธันวา มาเขียนไว้นะคะ เลขที่ออกคือ3 7 5นะคะ8 0 5แล้วนำเอา ดูหลักที่หลักหมื่นนะคะมาบวก1เลขที่ได้ก็คือ7บวก1ได้เท่ากับ8ค่ะ เด่น8นะคะ และเดินต่อ1แต้มกับถอยหลัง1แต้มนะคะ เลขก็จะได้7 8 9ค่ะ ดังนั้นเลขเด่นที่จะได้ในงวดถัดไปนะคะก็คือวันที่16นะคะ เด่น7 8 9ค่ะ3เลขนี้นะคะ7 8 9ในคลิปแรกที่เราให้ถูกทั้ง2ตัวนะคะ เป็นสูตรแรกที่เราโพสต์ไปนะคะเมื่อวานนะคะ ได้8กับ0ได้7กับ0 สูตรนี้ก็ได้เด่น7 8 9นะคะ ก็เริ่มมี7ตรงกันนะคะ ถ้ายังไงลองพิจารณาดูที่ เลขที่ซ้ำกันหลายๆตัวเหมือนงวดที่แล้วที่แอดบอกนะคะ เลข8มาซ้ำเลข0มาซ้ำนะคะ แต่ว่าเลข8จะมาหลักร้อย เลข0มาหลัก10นะคะ งวดนี้มี7ซ้ำนะคะ2สูตรแล้ว ยังไงฝากทุกท่านติดตามคลิปใหม่ๆนะคะ และเราจะนำสูตรใหม่ๆมาให้อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ